สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ90 PVC Gas นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ วันนี้ก็ผมก็ได้เข้าไป ในเพจของ แรงดันแอลกอฮอล์นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านสมาชิก ที่ยังจำกันได้ครับก็สมาชิกมีอะไรก็ สอบถาม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับผู้เพื่อนสมาชิกครับผมจะมาตอบคำถามให้กับผู้เพื่อนสมาชิกถ้าเกิดว่าเพื่อนสมาชิกมีข้อปัญหาข้องใจมีปัญหาอะไรที่จะปรึกษาเกี่ยวกับ PVC Gas นะครับผมยินดีจะตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับวันนี้ใส่ชุดดำนะครับเพื่อนๆสมาชิกกลับมาเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปไป1คลิปนะครับเพราะว่าผมหยุดลงคลิปไปเพราะเมื่อวานไม่มีเวลาครับบังเอิญว่าคุณย่าก็มาเสียตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็คุณย่าก็อายุ 95 ปีนะครับก็เสียชีวิตด้วย โรคชรานะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาจะมาลงคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกต้องขอไปด้วยแล้วก็งานที่ค้างให้กับเพื่อนๆสมาชิกก็หลายท่านนะครับ โดยเฉพาะ วันนี้จะเป็นคิวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งทางไลน์นะครับก็คงจะเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพราะวันนี้ก็ต้องรีบเตรียมงานด้วยนะครับแล้วก็เอาไม่ทันจริงๆครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปส่งอีกจังหวัดหนึ่งก็มันก็ไม่มีเวลาครับงานเยอะก็หลายอย่างต้องขออภัยกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับนะ ก็งานก็ อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าครับอาจจะเริ่มเข้างานฌาปนกิจนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ขออภัยกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยอาจจะ ตกหล่นล่าช้าอาจจะไม่ทำคลิปติดต่อก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ วันนี้นะครับเอาสั้นๆแล้วกันนะครับผมจะมาพูดถึงว่าข้อห้ามข้อระวังนะครับเวลาเรายิงป้อนแก๊สไปแล้วครับยิงไม่ติดนะครับ ยิงแล้วไม่ติดยิงแล้วไม่ติดนะครับก็ห้ามก็ระวังเล็กๆน้อยๆนะครับผู้สมาชิกครับเผื่อบางท่านรู้แล้วก็ไม่เป็นไรแต่บางท่านอาจจะไม่รู้ก็อาจจะเผลอเรอนะครับวันนี้ผมเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิก ทั้งระบบแอลกอฮอล์และก็ระบบแก๊สนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ ขออนุญาตกระบอกนี้ก่อนนะครับของน้องของสุราษฎร์ธานีครับยังไม่เสร็จครับต้องขอไปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดการให้นะครับก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับเวลาเราเติมแก๊สนะครับหรือว่าบอดแก๊สหรือว่าบอดวาล์ววาล์วออโต้หรือว่าบอดวาล์วก็เวลาเติมแก๊สเข้าไปแล้วครับอัดแก๊สเสร็จปุ๊บนะครับป้อนลูกแล้วก็ยิงครับแต่ว่ายิงไม่ติดนะครับกดลั่นไกไปครับกดลั่นไกนะครับ มันไม่ติดนะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นขั้ว spark ข้างในมันแลบหรือเปล่าครับแลบแป๊บแป๊บแป๊บอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันยิงไม่ติดนะครับยิงไม่ติดนะครับอันดับแรกถ้าเป็นแอลกอฮอล์พูดถึงแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเพื่อนสมาชิกครับแอลกอฮอล์นะครับผมบอกแล้วข้อเสียมันจะเยอะนะครับเพื่อนสมาชิกครับอากาศเย็นมันจะไม่ติดแล้วก็พอมีน้ำแอลกอฮอล์ฉีดเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะไปเคลือบกับขั้ว spark ทำให้มันเปียกแล้วทีนี้กระแสไฟฟ้ามันนำกระแสไฟฟ้าไม่ได้นะครับทำให้มันจุดไม่ติดนะครับเพื่อนสมาชิกครับพอยิงแล้วอันนี้พูดถึงแอลกอฮอล์ก่อนนะครับพอยิงแล้วปุ๊บครับมันไม่ติดนะครับบางท่านครับเปิดวาล์วแล้วก็ส่องดูนี้เลยนะครับ อย่าห้ามเด็ดขาดนะครับเพื่อนสมาชิกครับห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่หน้าเราเพราะว่ายังไงครับ พอเราเปิดวาล์วปุ๊บนะครับเพื่อนสมาชิกครับ อากาศมันจะเข้าไปนะครับพออากาศเข้าไปปุ๊บนะครับ มันทำให้ขั้ว spark แล้วก็แอลกอฮอล์ข้างในมันเริ่มแห้งแล้วก็ระเหยกลายเป็นไอนะครับมันจะกดติดนะครับมันจะจุดติดแล้วก็จะเด่นมันก็จะระเบิดใส่หน้าเรานะครับเพื่อนสมาชิกครับอันตรายมากและอีกอย่างหนึ่งลูกมันก็อยู่ในเรากระสุนอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บถ้าเรากระสุนมันจ่อกับหน้าปากจ่อกับหน้าเรานะครับอันตรายนะครับก็อาจจะบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตได้นะครับขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยถ้าผมพูดคำนี้ขึ้นมาครับนี่คือข้อห้ามข้อระวังสำหรับการใช้แอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วแอลกอฮอล์นะครับมันก็มี2อย่างข้อเสียของมันนะครับ มันก็ขั้ว spark มันจะ บอดง่ายมันก็ไม่ค่อยจะติดนะครับเพื่อนๆครับหรือว่าบางทีนะครับขั้ว spark เรายิงไปหลายๆครั้งนะครับมันจะขยับนะครับขยับออกไปมันห่างไปนะครับมันก็จะทำให้ไม่ spark นะครับหรือว่ามันจะขยับเข้ามานะครับทำให้เป็นขออภัยครับเมื่อกี้สายเข้านะครับ <laughs> วิดีโอเลยตัดไปนะครับก็ ผมบอกแล้วว่ามันจะมีระยะห่างครับมันจะห่างเกินไปนะครับพอเรายิงไปมากๆนะครับแล้วก็มันจะ เข้าใกล้เกินไปครับพอเข้าใกล้เกินไปปุ๊บมันจะเป็นสีแดงๆสีแดงๆมันก็ไม่มีแรงจะจุดระเบิดให้มันติดได้นะครับเพื่อนสมาชิกครับก็คืออันนี้คือ แอลกอฮอล์นะครับก่อนจะตรวจเช็คทุกครั้งแอลกอฮอล์นะครับเราต้องเปิดวาล์วแล้วก็สะบัดเอา น้ำของแอลกอฮอล์ออกก่อนครับให้มันแห้งก่อนครับเอาปากเป่าก็ได้นะครับอย่าไปกดนะครับเอาปากเป่าไล่ ไอแอลกอฮอล์ออกก่อนนะครับไล่ออกแล้วก็ลองกดชี้ปลายกระบอกไปทาง ไม่มีคนนะครับแล้วก็กดดูกดครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับแล้วก็พยายามไล่อากาศให้มันแห้งก่อนนะครับแล้วค่อย เอามาส่องดู ขั้ว spark ข้างในนะครับเราไปปรับแต่งขั้ว spark ข้างในได้นะครับเพื่อนสมาชิกครับ ต่อไปเป็นแก๊สนะครับเพื่อนสมาชิกครับแก๊สนะครับพอยิงไปแล้วครับถ้าพูดถึงว่าลูก16มิลนะครับเพื่อนสมาชิกครับถ้าเป็นลูก16มิลนะครับ ถ้าเราป้อนแก๊สไปแล้วนะครับนะ เราไม่ใส่ลูกนะครับนะมันจะยิงไม่ติดบางครั้งมันจะยิงไม่ติดนะครับเพื่อนสมาชิกครับลูก16 มิลเราต้องป้อน ลูกเข้าไปก่อนนะครับนะถ้าไม่ป้อนนะครับนะพอเราฉีดแก๊ส เข้าไปในห้องรังเพลิงครับนะมันก็จะออกทางลำกล้องเพราะลำกล้องรูมันจะใหญ่นะครับเพื่อนสมาชิกครับเวลายิงเลยไม่ติดเพราะว่าเราไม่ต้องใส่เราไม่ใส่ลูกก่อนเราต้องใส่ลูกเข้าไปก่อนถึงจะยิงครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่ลูกไปแล้วนะครับ8 มิล6 มิล12 มิลนะครับ ทุกเบอร์นะครับพอเราใส่ลูกไปแล้วปุ๊บเราป้อนแก๊สไปแล้วปุ๊บพอเรายิงแล้วไม่ติดนะครับผู้เป็นสมาชิกครับเราก็มาเปิดบอลวาล์วดูห้ามเด็ดขาดเหมือนกันนะครับผู้เป็นสมาชิกครับ เราต้องกดให้แน่ใจก่อนว่ามันไม่ระเบิดนะครับหลังจากนั้นเปิดวาล์วหน้าวาล์วหลังนะครับหรือว่าวาล์วออโต้ก็ถอดวาล์วออโต้ออกนะครับแล้วก็เปิดวาล์วหลังนะครับแล้วก็ เอาปากเป่าหรือว่าเอา มือตบนะครับ ไล่ไอแก๊สออกจาก ห้องรังเพลิงก่อนนะครับก่อนจะเรามาส่องดูครับแล้วก็กดให้แน่ใจก่อนว่า มันไม่ติดนะครับไล่ แก๊สออกให้หมดก่อนนะครับใช้ปากเป่าก็ได้นะครับหรือว่าเอามือตบก็ได้นะครับผู้ชมครับแต่ผมถ้ายิงไม่ติดนะครับนะก็ผมก็จะตำมือป้องนี้ครับนะแล้วก็ เอาปากเป่าเข้าไปนะครับนะผมจะไม่เอาปากไปแช่ไว้นะครับนะผมจะป้องอย่างนี้ปุ๊บนะครับนะทำเป็นกลวยอย่างนี้ครับมือ แล้วก็เป่าเข้าไปนะครับนะไล่แก๊สออกก่อนแล้วครับจากนั้นก็มาดูครับนะว่าเป็นยังไงครับว่าขั้ว spark มันเป็นสีฟ้าหรือเปล่านะครับสีฟ้าหรือสีขาวนะครับนะ เพื่อนสมาชิกครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงนะครับนะถ้าแลบแล้วมันเป็นสีแดงยิงก็ไม่ติดนะครับนะหรือติดก็ติดค่อยๆนะครับเพราะว่า ความว่าไกวทำจุดระเบิดมันจะไม่แรงนะครับนะก็ทำให้การเผาไหม้เวลาจุดระเบิดมันก็จะ เผาไหม้ไม่เต็มที่นะครับเพื่อนสมาชิกครับก็ห้ามนะครับผมบอกแล้วนะครับทั้งแก๊สและก็แอลกอฮอล์นะครับเพื่อนสมาชิกครับก็ คลิปสั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเผื่อบางท่านที่ยังไม่รู้แล้วก็เผลอเรอนะครับนะ พอยิงไม่ติดปุ๊บเอาเลยมาดูใส่แล้วก็กดเลยครับระวังหน้านะครับมันจะเป็นอันตรายนะครับแต่ก็เตือนไว้แล้วกันสำหรับน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นนะครับหรือว่าหลายๆท่านที่ว่าเล่น จนเบื่อแล้วแต่ว่าลืมบางครั้งลืมตัวนะครับก็มีบางครั้งบางทีผมก็เวลา ยิงไปเพลินๆครับลืมเติมแก๊สก็มีนะครับก็หลายๆคลิปที่ผมเคยให้ดูว่ากดหลายๆครั้งแล้วทำไมไม่ติดสักทีก็ลืมเติมแก๊สหรือว่าบางครั้งเติมแก๊สป้อนลูกเสร็จแล้วครับแต่ว่าวาล์วหลังลืมปิดนะครับ ก็ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วครับวาล์วหลังนะครับพวกนี้ครับเอาเป็นยังไงครับคลิปนี้นะครับถ้า สมาชิกชอบก็มีประโยชน์ก็10ไลค์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดฉลองครบ 1,000 sub แจก 1 เซตนะครับ100,000 วิวแจก 1 เซตนะครับ2รางวัลนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ท่านก็จะได้ลุ้นรางวัลเหมือนเดิมที่เหมือนครั้งก่อนที่ผมแจกไป2ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอก็กดไลค์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็คลิปช่วงนี้ก็คลิปอาจจะ ช่วงอาทิตย์นี้นะครับคลิปก็อาจจะห่างๆสักหน่อยเพราะว่าต้องเตรียมงานนะครับ ศพคุณย่านะครับต้องขออภัยกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับคอนเทนต์ที่จะทำเยอะมากครับตอนนี้หัวข้อที่ผมเขียนไว้เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งปันมาป้อนความรู้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกมาแบ่งปันแล้วกันนะครับสิ่งไหนที่ผมรู้เอามาบอกสิ่งไหนที่ไม่รู้ผมก็มาบอกนะครับถ้าก็ผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสมาชิกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆสมาชิกมีคลิปอะไรเด็ดๆดีๆก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ